หนึ่งนาทีกับกปถ
ขณะนี้ได้มีกลุ่มมิจฉาชีพได้ทำการสร้างเว็บไซต์ปลอมเลียนแบบระบบจองคิวของกรมการขนส่งทางบกมาหลอกลวงประชาชน โดยจะใช้ชื่อเว็บไซต์ ดี แอล ที ขีดกลาง ไลเซน ดอท คอม สแลช ล็อกอิน และเมื่อทำการกรอกข้อมูลเพื่อเข้าสู่ระบบ และกดปุ่มลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ หรือกดปุ่มลืมรหัสผ่านก็จะแสดงภาพหน้าจอเพื่อให้ทำการแอดไลน์กรมการขนส่งทางบกขอเตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อเข้าเว็บไซต์ดังกล่าว หรือกรอกข้อมูลส่วนบุคคลเด็ดขาด เพราะเสี่ยงถูกมิจฉาชีพนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ในทางเสียหายและอาจสูญเสียทรัพย์สิน หากประชาชนต้องการจองคิวทำธุรกรรมต่างๆกับกรมการขนส่งทางบก เช่น ทำใบขับขี่ใหม่ ต่อใบขับขี่ ทำใบขับขี่ระหว่างประเทศ การจดทะเบียนรถ ตรวจสภาพรถ สามารถจองคิวออนไลน์ผ่านเว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกที่ถูกต้องได้ที่ลิงก์ จี อี ซี ซี ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ล็อกอิน หรือแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue โดยให้ติดตั้งหรือโหลดผ่าน Official Store Play Store หรือ App Store เท่านั้นค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม